กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมก็ congratulation นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณแดนวรเวชกับน้องแพทตี้นั่นเองนะครับ ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบง่ายเนาะเรียบง่ายแล้วก็สวยหรูเลยทีเดียวนั่นเองทั้งคู่นะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้ก็รักกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะโอ้โหสิบสามกว่าปีนะท่านท่านผู้ชมครับผมก็มาอัปเดตนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับทางด้านของน้องแพทตี้เอ่ยหรือว่าทางเป็นทางด้านของ แฟนคลับของทางด้าน คุณแดนวรเวชเอ่ยนั่นเองผมนี่ก็เป็นแฟนคลับของทางด้านนักร้องอย่างคุณแดนวรเวชสมัยตั้งแต่นู่นแล้ว D two B เนาะ D two B นะโอ้โหผมนี่เพลงเพราะๆหลายเพลงเลยสมัยอยู่ อาร์ เอส นั่นเองนะครับอืมนั่นเองนะครับคู่รักมาราธอนนะครับของวงการบันเทิงนะครับคุณแดนวรเวชนะครับดานุวงศ์แล้วก็คุณแพทตี้นะครับผมน้องแพทตี้นั่นเองอังสุมารินนะครับ ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธานั่นเองนะครับก็จูงมือเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองนะครับสกลมหาสังฆปรินายกนั่นเองนะครับก็เข้ารับประทานรับ รับประทานน้ำพระพุทธมนต์นะครับใน ในพิธีสมรสนั่นเองเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตคู่ในช่วงเช้าวันนี้นั่นเองนะครับสดๆเอ่อช่วงเช้าวันที่สองที่ผ่านมานั่นเองครับช่วงเช้าวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับพร้อมกับจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามฤกษ์ดีของทั้งคู่ณวัด ราชราชบพิตรนะครับสถิตมหาศรีมารามนั่นเองนะครับผม ก็คุณแดนวรเวชแล้วก็คุณแพทตี้อังสุมารินนั่นเองครับหลังจากที่คบหาดูใจกันมายาวนานเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเหนียวแน่นเนาะความรักยืนยงเลยทีเดียวถึงสิบสามปีนะครับผม ระหว่างคุณแดนและก็คุณแพทตี้นะครับสวยหล่อกันทั้งคู่เลยนะโอ้โหแล้วก็ใส่ชุดไทยสวยมากครับสวยทั้งสวยทั้งหล่อเลยทีเดียวนั่นเองครับก็เป็นชุดไทยศิวาลัยประยุกต์นั่นเองครับสีขาว off-white นั่นเองเหมือนขาวขาวมุกเนาะขาวขาวมุกแล้วมันสะท้อนแสงแล้วมันดูสวยสวยสง่ามากเลยครับนั่นเองนะครับผมโดยมีทั้งสองเอ่อครอบครัวนะครับนะก็เป็นการจัดพิธี เรียบง่ายอบอุ่นเนาะเป็นเป็นการจัดพิธีแต่งงานเรียบง่ายอบอุ่นดีนั่นเองนะครับก็ก็โดยมีทั้งสองครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทในวงการอย่าง คุณบีมกวีนั่นเองนะครับผมร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับสักขีพยานรักนั่นเองนะครับผม รวมถึงการจดทะเบียนสมรสนะตามฤกษ์ดีของทั้งคู่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ป้ายแดงก็เปิดใจนะครับผมก็ได้เปิดใจว่านะอย่างฝั่งของคุณแดนวรเวชเองนะครับก็เผยว่านะครับผม ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชนะครับถือว่าเป็นสิริมงคลต่อชีวิตอย่างมากเพราะเราทั้งคู่ได้รับน้ำมนต์น้ำน้ำพระพุทธมนต์นะครับจากท่านนะครับถือว่าเป็นการเริ่มวันที่ดีในวันมงคลของเรานะครับวันนี้เป็นพิธีที่ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งรับรู้ร่วมกันว่าผมและน้องแต่งงานตกลงอยู่ด้วยกันแล้วนะครับบรรยากาศในงานก็เป็นแบบที่เราคิดไว้นะครับเราตั้งใจที่จะให้เป็นงานที่ดูเรียบง่ายและอบอุ่น ที่สุดนะครับก็เป็นการจัดแบบอบอุ่นแบบครอบครัวแบบเพื่อนสนิทเนาะแล้วก็เรียบง่ายนะครับแต่แต่ดูสง่าสวยเลยเลยทีเดียวแต่งอ่าแต่งชุดชุดแนวชุดไทยเนาะชุดไทยแล้วเป็นขาวมุกด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยนะครับแล้วก็เป็น background บรรยากาศในในในวัดเนาะเออนั่นนั่นเองครับสวยสง่าเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ทางด้านคุณวรคุณแดนวรเวชก็บอกว่าคือการได้บุญครับเหมือนที่น้องแพทบอกว่านะคนที่เรารัก ได้มารวมตัวกันอยู่ในการ ทำบุญสวดมนต์รับพรนะครับเป็นไปอย่างที่เราต้องการและตั้งใจไว้จริงๆครับ แล้วก็ในส่วนของน้องแพทตี้เองนั่นก็เปิดใจนะครับบอกว่าความรู้สึกวันนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ด้วยฤกษ์นะครับที่ได้มา มีเวลาเตรียมงานไม่มากเพราะมีหลายอย่างต้องจัดการครับแต่พอใกล้พิธีพระสวดและได้เห็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติทั้งของ แพทและของพี่แดนนะครับก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจใจฟูเห็นทุกคนที่เรารักนะครับอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งคู่นะครับ ตอนเข้าเฝ้าพระสังฆราชนะครับก็ได้รับพรและน้ำพระพุทธมนต์จากท่านนะครับเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ประทับใจมากเลยค่ะนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งคู่นะครับผมก็ขอให้มี น้องเร็วๆเนาะเออนั่นเองนะครับผมขอให้มีน้องเร็วๆนั่นเองนะครับจะได้โอ้สวยหล่อแบบนี้น้องออกมาต้องน่ารักน่าชังแน่เลยนั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความ ยินดีกับทั้งคู่นะครับทั้งคุณแดนวรเวชและก็น้องแพทตี้นั่นเองนะครับขอให้รักยืนยงเนาะอืมนั่นเองก็เป็นข่าวดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็ถือว่าชื่นมื่นอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายนะครับผมนะนะครับผมอ่ะก็อ่ามาอัปเดตอ่าท่านผู้ชมเนาะเออก็ได้อ่าชื่นชมเนาะแล้วก็แสดงความยินดีร่วมกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอ่าก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Congratulations.
ละเมอเมื่อได้กลิ่น บอกให้รู้ว่าฉันควรที่จะต้องตื่นได้แล้ว เมื่อลืมตารอยยิ้มของเธอ ภาพที่ได้เจอในทุกทุกเช้า บอกตัวเองว่าฉันโชคดีแค่ไหน